ลับคมนะครับ เครื่องจะเก่าจะใหม่นะครับ ไม่สำคัญนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมากิต้าญี่ปุ่นนะครับ มือสองนะครับ ซื้อมาใช้งาน ไสชิดแล้วก็รีดคู่กันนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นใบคาบายแล้วนะครับ ที ซี ที นะครับ ตัวนั้นยังเป็น high speed อยู่เลย high speed เดิมแถมมากับเครื่องนะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ แอป Amazon คู่หนึ่งน่าจะอยู่ประมาณเกือบ สี่พัน นะครับ รวมค่านำเข้านะครับ ใบคาบายในไทยนะครับ คู่ละ สองพันสองร้อย นะครับ เอามาเจาะเองเหมือนตัวนี้นะ สิบสอง นิ้วนะครับ ประสิทธิภาพในการใช้งานต่างกันนะครับ เดี๋ยวหมด high speed นี้เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็นคาบายแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่รับรับคมเสร็จนะครับ ผมก็จะเทสเครื่องเหมือนเดิม มาดูกันครับอุปกรณ์ safety ถ้าไม่กันมือก็อย่างน้อยก็กันสะเก็ดกระเด้งเข้าหน้าได้นะครับ สามจุดหก สามจุดหกยังเนื้อไม่เต็มนะครับ นี่ดู ถึงแค่นี้ ยังไม่เต็มนี่ขนาดไม่เต็ม น้าหนุ่มสำอางนะครับ ส่งไม้อะไรมาให้ก็ไม่รู้ ทำให้หน่อยว่างั้น ปราบเซียนนะครับ น่าจะลองภูมิแหละดูแล้ว ทรงเซิงก็ไม่ได้ ตกบงตกแบบหมดนะครับ แกบอกด้นสดเลย เกาสดๆเลย อันนี้ก็ขาดนะครับ แหว่ง จุด จุดที่มันสำคัญสำคัญเนี่ย ที่มันรับแรงดึงแรงอะไรต่ออะไรเนี่ย โดนตัดไป ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะ เวลาควักกระโจมออกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะรับแรง ถ้าเอาออกนี้ออกปุ๊บ โบเลยข้างใน ตรงนี้ก็จะขาดทีเนี้ยหักใส่หน้าแน่นอน รอดู ไม้เขาเหลือ ไม้เขาเยอะ เขาส่งไม้มาให้ทำนี่ ติดตามดูตัวนี้นะครับ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ทำให้อะทำให้แน่ๆ